สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบูมเจอหมูราคาแพงใจหวั่นต้องปิดร้านแถมได้ยินพนักงานพูดลับหลังถึงกับร้องไห้จากกรณีที่เนื้อหมูราคาแพงพุ่งสูงเกือบกิโลกรัมละสองร้อยบาทส่งผลให้ผู้บริโภคและผู้ประกอบการร้านค้าที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหมูได้รับผลกระทบกันอย่างถ้วนหน้ารวมไปถึงนายยุทธภูมิแก้วเข็มหรือบูมหมูทะที่เพิ่งเริ่มมาทำธุรกิจเปิดร้านหมูกระทะมาได้ไม่ถึงหนึ่งปีซึ่งทางร้านต้องใช้เนื้อหมูเป็นวัตถุดิบหลักโดยเจ้าตัวได้โพสต์ระบายถึงปัญหาที่ได้เจอเกี่ยวกับเนื้อหมูแพงในขณะนี้อีกทั้งยังได้ยินลูกน้องคุยกันว่ากลัวว่าจะตกงานเพราะเหตุการณ์ดังกล่าวทำเอาบูมหมูทะถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวโดยบูมหมูทะได้ระบุว่าแฮชแท็กหมูแพงมากอยากขายหมากระทะแทนหมูกระทะแล้วบูมเปิดร้านแฮชแท็กหมูกระทะเทยกระทะยังไม่ถึงหนึ่งปีก็เจอหมูแพงแบบนี้ในซอยร้านบูมเห็นพ่อค้าแม่ค้าติดป้ายเพิ่มราคาบ้างลดปริมาณบ้างบูมเข้าใจเลยว่าพวกเขาคงสู้แล้วจริงๆร้านบูมใช้หมูเป็นวัตถุดิบหลักเลยหมูแพงก็แย่แล้วแต่นี่ทั้งกุ้งปลาหมึกราคาก็แพงขึ้นด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแพงไปถึงเมื่อไหร่เราไม่เคยซื้อหมูกิโลละเกือบสองร้อยมาก่อนแล้วยิ่งตอนนี้โควิดก็ระบาดอีกจะได้ปิดร้านหรือเปิดต่อก็เดาได้ยากมากแล้วยิ่งตอนดึกหลังปิดร้านดันไปได้ยินพนักงานที่ร้านนั่งคุยกันว่าพี่บูมจะทิ้งเราเหมือนร้านเก่าหรือเปล่าค่าหอจะออกแล้วเราจะมีจ่ายไหมร้านจะไม่ได้โดนปิดใช่ไหมหรือเราไม่ได้ตกงานใช่ไหมคำพูดของพนักงานทำให้บูมร้องไห้หนักมากเพราะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนบูมคิดว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดแค่ร้านบูมแน่ๆแต่อาจจะเกิดขึ้นในทุกร้านที่เจอปัญหาแบบนี้บูมเห็นทุกคนตั้งใจทำงานเขาทำเพื่อเอาเงินมาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวมาถึงตอนนี้ถึงแม้ว่าหมูมันจะแพงของมันจะแพงขึ้นร้านจะถูกสั่งปิดไหมและเมื่อไหร่ลุงมันจะออกก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆบูมจะสู้จะพยายามทำทุกอย่างให้ร้านเรารอดบูมเป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนนะคะตราบใดที่ลุงมันอยู่ต่อเราก็ต้องสู้เหมือนนักรบคนอะไรมีดีอยู่อย่างเดียวคือดีแต่ปากยังไงทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ